มาร5อย่างนะครับที่ทำให้สมาธิไม่ก้าวหน้า แล้วก็ทำให้ชีวิตไม่ไปไหน <laughs> นะครับหลายคนบอกว่าโค้ชขาโค้ชขาเวลานั่งสมาธิแล้วเวลามันว้าวุ่นฟุ้งซ่านเนี่ยคิดถึงนู่นคิดถึงนี่เนี่ยมันเป็นอะไรแล้วจะแก้ยังไงบ้างนะครับโค้ชก็ได้ศึกษาแล้วก็ถามครูบาอาจารย์นะครับเขาบอกว่าไอ้อารมณ์ว้าวุ่นความฟุ้งซ่านต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้เจ้านิวรณ์5ก็คือตัวที่มาขัดขวางการทำสมาธิแล้วก็ชีวิตให้เจริญก้าวหน้านะครับตัวแรกเขาเรียกว่ากามฉันทะนะครับข้อที่2นะครับเขาเรียกว่าความอพยาบาทนะครับตัวที่3นะครับเขาเรียกว่าความง่วงเหงาหาวนอนจิตใจท้อถอยนะครับข้อที่4ก็คือเขาเรียกว่าความฟุ้งซ่านนะครับรำคาญใจนะข้อที่5นะครับเขาเรียกว่าความลังเลสงสัยในการปฏิบัติธรรม อีตัว5ตัวเนี้ยโค้ชก็สงสัยนะครับเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเวลาที่อาจารย์นะครับสอนในการนั่งสมาธิบอกให้ดูลมหายใจแล้วก็ให้ดูอารมณ์พอเราดูอารมณ์แล้วให้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่หลายๆคนก็มาถามว่าโค้ชขาโค้ชขาหนูดูอารมณ์แล้วเนี่ยนะครับแล้วรู้สึกว่ามันดับไม่ได้เลยจะแก้ยังไงนะครับโค้ชก็จะมาบอกเลยเจ้านิวรณ์5เนี่ยมันมีวิธีแก้นะครับโค้ชได้ถามครูบาอาจารย์เราได้ศึกษามาแล้วลองมาทำนะครับมันก็จะทำให้อารมณ์ทั้ง5อย่างเนี่ยหายไปหรือระงับไปได้นะครับค่อยๆฝึกนะครับถ้าเผื่อเราฝึกตัวนี้ได้แล้วเราก็จะสามารถทำสมาธิได้อย่างคล่องแคล่วหรือจะสามารถออกไปแก้ปัญหาชีวิตแล้วก็งานได้ดีด้วยนะครับมาดูแล้วดูเลยนะครับตัวแรกนะครับกับสมาธินะครับเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 227 นะครับอารมณ์ 5 อย่างนะครับที่ขัดขวางการทำสมาธิแล้วก็ความก้าวหน้าของชีวิตนะครับ EP นี้ยาวนิดนึงนะครับแต่อยากไขข้อสงสัยนะครับเพราะว่ามีน้องๆลูกศิษย์นะครับที่นะครับเรียนกันไปถึงขั้นถึงเรื่องของการดูอารมณ์แล้วพอมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วมันดับอารมณ์ไม่ได้นะครับจะทำยังไงนะครับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเวลาที่เราเริ่มนะครับรักษาศีลแล้วก็เริ่มทำสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยพออยู่ในสภาวะหนึ่งนะครับเราเริ่มที่จะปฏิบัตินะครับให้มันสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเจ้านิวรณ์5เนี่ยมาเป็นตัวขัดขวางนะครับตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากามฉันทะกามฉันทะเนี่ยก็คือเรายังติดในเรื่องของกามคุณนะครับยังอยากเสพกามยังยึดในเรื่องของความสวยงามนะครับในเรื่องของความหลงนะครับในรูปนะครับความหึงความหวงต่างๆนะครับกลัวจะสูญเสียสิ่งนี้ไปซึ่งเจ้านิวรณ์5เนี่ยก็จะมีสำหรับของพระของคฤหัสถ์คือว่าภิกษุสงฆ์แล้วก็ฆราวาสคือมนุษย์ธรรมดาวันนี้เราในฐานะคุยกับมนุษย์ก่อนเขาก็เลยบอกว่าการเกิดขึ้นของกามตัณหาเนี่ยถ้าเปรียบเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้แต่ให้อยู่ในกรอบของ ศีลของธรรมนะครับคนเกิดกามตัณหาคือไปอยากได้ของคนอื่นนะครับหรือว่าอยากไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นหรือว่าไปหลงเขานะครับไปหลงความสวยความงามแล้วเขาไม่รักไม่ชอบหรือว่าจะคิดอยู่อย่างนั้นแหละจะทำยังไงให้เขาชอบให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดนะครับก็จะเกิดความฟุ้งซ่านว้าวุ่นนะครับวุ่นวายอยู่ตลอดนะครับเขาก็เลยให้มีวิธีแก้เรื่องของกามฉันทะนะครับเขาให้มองที่รูปนะครับถ้าเราหลงรูปเขาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าวันนี้รูปร่างเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นของเที่ยงเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องแก่ก็ต้องตายก็ต้องเป็นของเน่าของเสียนะครับแล้วถ้าเผื่อเราเนี่ยนะครับไปอยากได้ของคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องของศีลเรื่องของธรรมนะครับว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเรามีคู่ครองอยู่แล้วเราตัดสินใจที่จะมีคู่ครองเนี่ยวันที่เขาเกิดนะครับวันที่เขาสวยวันที่เขาไม่สวยวันที่เขาหล่อไม่หล่อเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติให้มองไปที่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตานะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะครับแต่สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนก็คือจิตใจที่ดีงามที่ไม่ผิดศีลผิดธรรมนะครับพอเราได้ระลึกอย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนะครับเราเห็นคนสวยๆเดินผ่านมาเรามีแฟนแล้วเราก็มองว่าเอ้ยก็แค่สวยนะแฟนเราสวยกว่านะเพราะว่าแฟนเราเป็นคนจิตใจดีเราเลือกเขาแล้วเราจะดูแลให้ดีที่สุดเราเห็นลูกเต้าเราใครไปอยากได้ของเขานะครับเห็นสามีเห็นภรรยาใดใครได้ของเขาก็ต้องมาเตือนใจตัวเองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับหรือว่าหลงในความสวยความงามของเขาเลยนะครับก็ให้พิจารณาโทษนะครับถึงการผิดศีลผิดธรรมหรือให้พิจารณาของกายสังขารนะครับพอเราพิจารณาบ่อยๆนะครับมันดียังไงครับเราก็จะไม่ไปหลงและใครสวยมากนะครับหล่อมากหล่อน้อยสวยมากสวยน้อยเราก็ไม่ไปหลงรูปเขานะครับให้ผิดหวังเราก็จะไปเลือกแต่คนที่มีจิตใจที่ดีงามนะครับที่เขาบอกว่าคนสวยคนหล่อจะอยู่ได้ไม่เกิน40ปีนะหลังจากนั้นก็อยู่ที่จิตใจแล้วแปลว่าถ้าเผื่อเรามีคู่อยู่แล้วนะครับเราก็เลือกคู่ที่มีจิตใจที่ดีนะครับแล้วเรามีคู่อยู่แล้วเราก็ไม่ไปนอกใจคู่แค่นั้นเองนะครับเอาเราพิจารณากายสังขารพิจารณาความถูกต้องแล้วนะครับความทุกข์นั้นมันก็จะดับลงนะครับต่อมานะครับอันที่2เขาเรียกว่าความพยาบาท ไอ้ความพยาบาทเนี่ยส่วนใหญ่มันมีพื้นฐานมาจากอะไรครับความโกรธแค้นมาจากโทสะมาจากความไม่พออกไม่พอใจนะครับการขัดผลประโยชน์กันนะครับมันก็เราทำให้เราเนี่ยคิดโกรธอาฆาตพยาบาทนะครับอยากจะทำร้ายเขาคืนแก้แค้นเขาคืนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ก็บอกนะครับว่าความอาฆาตพยาบาทเนี่ยเวลาเราอาฆาตเกิดขึ้นเนี่ยไอ้คนที่อาฆาตเราอาฆาตเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนนะแต่คนที่เดือดร้อนคนแรกคือตัวเรานะครับเพราะอะไรครับเพราะเราเอาไฟเนี่ยเผาในใจตัวเองอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเราดับความอาฆาตให้ระลึกถึงความตายครับว่าเอ๊ะถ้าเผื่อวันนี้เขาโมโหเราไปโมโหเขานะครับควักปืนไปยิงเขาตายขึ้นมานะครับสะใจ3นาทีอาจจะติดคุก30ปีหรือตลอดชีวิตก็ได้นะครับไม่พอใจเขาต่อยปากเขากระทืบเขา ตบหน้าทำให้เขาเสียหายสุดท้ายก็ต้องไปใช้ชีวิตในคุกมันคุ้มกันไหมนะครับหรือนะครับให้พิจารณาว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะครับเราจะไปเขาเรียกว่าจะไปแบกความโกรธความเกลียดเอาไฟไปทำไมนะครับพอระลึกถึงความตายในทุกอย่างมันจบเลยนะผมก็ใช้เทคนิคนี้บ่อยๆนะครับเวลาโกรธหรือว่าอะไรใครเนี่ยนะครับบางทีไปคิดไปทำร้ายเขาติดคุกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าถ้านะครับเราทำจิตใจไม่ได้เขาทำผิดกฎหมายก็ให้กฎหมายนะครับลงโทษเขาแทนตรงนี้ความพยาบาทก็จะเบาบางลงเพราะความพยาบาทของเราเบาบางลงเนี่ยเวลาเราออกไปเจอโลกความเป็นจริงเนี่ยเราก็สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขไม่เอาจิตใจไปจดจ่อนะครับไปพยาบาทมาร้ายกับเขาพอเราคิดได้อย่างนี้แล้วนะครับความพยาบาทเราก็จะลดลงนะครับต่อมานะครับข้อ3นะครับเขาเรียกว่าความจิตท้อถอยหรือว่าความง่วงหนาวหาวนอนนะครับหรือว่าทางบาลีเขาเรียกถีนมิทธะนะครับความง่วงหนาวหาวนอนจิตใจหดหู่มันเกิดมาจาก2อย่างนะครับจิตใจหดหู่1มันเกิดมาจากในเรื่องของความอิจฉาริษยานะครับไม่พออกพอใจ2นะครับเกิดจากการที่เราไปผิดศีลนะครับบางคนไปอาราธนาศีลแล้วไปทำผิดศีลผิดธรรมแล้วมันเป็นตาบาปในใจอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่รู้นะครับก็รู้สึกทำผิดเนาะพอเราเขาบอกว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้พอทำไปแล้วก็มีความรู้สึกผิดก็หดหู่จิตตกอยากฆ่าตัวตายนะครับรับตัวเองไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของความอิจฉาริษยาความไม่พออกพอใจเนี่ยก็ให้พิจารณานะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจากความอิจฉาเนี่ยไปอิจฉาไปไม่อยากให้คนอื่นได้ดีมาด้อยค่าตัวเองว่าทำไมตัวเองลำบากจังแล้วชีวิตมันดีขึ้นไหมนะครับเราต้องมีเมตตาแล้วก็มุทิตาแล้วก็อุเบกขานะครับก็คือมีความยินดีกับเขายิ่งคนอื่นเขาเก่งเขาประสบความสำเร็จเนี่ยก็ควรดูเขาเป็นแบบอย่างนะครับดูเป็นกำลังใจไม่ใช่ไปอิจฉาหรือมาทำตัวเองท้อถอยนะครับหรือว่าในกรณีที่แบบ <laughs> บางทีหดหู่ก็คือไปทำผิดศีลไปทำผิดกฎหมายแล้วมันเป็นตาบาปในใจเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามี2อย่างก็คือให้อาราธนาศีลบ่อยนะอาราธนาศีลใหม่นะครับแล้วก็นะครับตั้งหน้าตั้งตาที่ทำความดีนะครับอย่าไปทำอีกนะครับหรือไม่นะครับก็ถ้าเผื่อทำปฏิบัติแบบปกติไม่ได้ก็ไปหากิจกรรมอื่นทำนะครับเป็นการกวาดบ้านถูบ้านถูพื้นไม่ให้มันจิตใจฟุ้งซ่านแบบนี้แต่เขาบอกว่าพวกอาการภายนอกพวกนี้มันแก้กว่านานจะหายนะครับสู้แก้ที่จิตนะครับอโหสิยกโทษให้กับตัวเองซะนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำใหม่ให้มันดีขึ้นมันก็จะแก้ในเรื่องของจิตท้อถอยได้นะครับต่อมาเนี่ยไอ้เจ้าตรงถีนมิทะมันจะมีตัวหนึ่งก็คือตัวง่วงหนาวหาวนอนนะครับตัวง่วงหนาวหาวนอนตัวนี้ มันก็ จะเป็นตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะไปทำให้เราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไงอะนะครับเวลาจะอ่านหนังสือก็จะหลับนะครับเวลาจะนั่งสมาธิก็หลับนะครับพระพุทธเจ้าก็เลยทรงมีกุศโลบายนะครับบอกว่าเวลาเราจะทำสมาธิเนี่ยก็ให้คิดถึงแสงสว่าง นะครับแล้วก็แสงสว่างให้อยู่ด้านขวาอย่างนี้แล้วก็ร่มไม้เย็นๆอยู่ด้านซ้ายแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นตัวรู้เวลาเราจะนั่งสมาธิเนี่ยก็ให้เห็นนะครับทั้งตัวร่มไม้เย็นๆทั้งเห็นแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าอยู่ตรงกลางพอเราเห็นตรงนี้นะครับให้เราคิดถึงแสงอาทิตย์นะครับทั้งที่เราอยากจะเข้าไปร่มไม้เนาะพอเข้าไปร่มไม้หรือความมืดเนี่ยเราก็อยากจะนอนพอเราเพ่งไปเห็นทั้งสองอย่างนะครับพอเราไปเพ่งเป็นความสว่างปุ๊บเดี๋ยวความมืดมันค่อยๆหายเหมือนผมนะครับเวลาที่ผมทำงานอ่านหนังสืออะไรต่างๆนะครับผมก็จะคิดว่านะครับตัวหัวเราเนี่ยเราจะเปิดแสงนีออนไว้ตลอดเวลาเวลาอ่านหนังสือเราก็จะไม่หลับนั่งสมาธิก็จะมีไฟหลับตานะครับแต่ก็จะมีไฟสว่างจ้าในใจจะไม่เข้าไปในภาวะเย็นสบายเพราะว่าเวลาเข้าไปในภาวะเย็นสบายปุ๊บเนี่ยเราจะง่วงแล้วก็หลับเลยทันทีนะครับไอ้นี่ก็คือตัวถีนมิทะนะครับตัวง่วงหนาวหาวนอนเราก็สามารถแก้ได้อย่างง่ายๆนะครับตัวที่4เนี่ยเขาเรียกว่าความฟุ้งซ่านแล้วก็ความรำคาญใจนะครับภาษาบาลีเขาเรียกว่าอุทธะนะครับจะกุกุจจะนะครับมันเป็น2คำนะครับก็คือระหว่างความฟุ้งซ่านกับความรำคาญใจนะครับความฟุ้งซ่านความรำคาญใจเหมือนกับว่าสมมุติว่าเรากำลังนั่งๆอยู่นะครับมีเสียงดังขึ้นมานะครับเราก็ไม่พออกพอใจนะครับแล้วนั้นเป็นความรำคาญใจนะรู้สึกแบบอยากจะลุกออกไปด่าเขาไปว่าเขานะครับวิธีแก้ก็คือเอาสิ่งพวกเหล่านั้นเนี่ยเอามาเป็นการเจริญภาวนานะครับในเรื่องของความไม่พออกไม่พอใจนะครับบางคนเปิดเพลงลั่นบ้านนะครับหรือเกิดปัญหามีอะไรไม่พอใจอ่ะให้เราจับมาพิจารณานะครับถ้าเผื่อแก้ไขไม่ได้จริงๆแล้วมันก็จะค่อยดับไปนะครับก็มองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาต่อมาความฟุ้งซ่านนะครับบางคนจะนั่งสมาธิเอ้ยฉันลืมปิดแก๊สหรือเปล่า นะฉันลืมนู่นลืมนี่หรือเปล่าลืมปิดน้ำหรือเปล่าทางที่ดีนะครับก่อนทำสมาธิหรือก่อนออกไปทำงานเนี่ยก็ตรวจตาให้มันเรียบร้อยแต่ถ้ามีความสงสัยเนี่ยก่อนนั่งสมาธิเช็คให้พร้อมโทรนะครับไปถามคนที่บ้านก็ได้หรือว่าโทรถามใครเขามาบอกก็ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราลังเลสงสัยเนี่ยนะครับมันได้จัดการหรือยังพอมันจัดการแล้วเราจะได้สบายใจนะครับเจ้านิวรณ์ก็เล่นงานเราไม่ได้นะครับต่อมาตัวสุดท้ายเลยนะครับก็คือความลังเลสงสัยในการปฏิบัติบางคนเนี่ยนั่งสมาธิไปสมาธิมาบอกเอ๊ะ จะขึ้นนรกหรือว่าจะขึ้นสวรรค์เนี่ยมันมีจริงไหมนะครับลังเลนู่นนี่นั่นมันทำได้ไหมหรือบางคนอยากทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับทำก็อยากจะประสบความสำเร็จอย่างเดียวนะครับไม่คือใจร้อนเนี่ยอยากจะสำเร็จอยากรู้เลยนะครับซึ่งครูบาอาจารย์บอกว่าเรื่องเหล่านี้คนที่ปฏิบัติเนี่ยพึงจะเห็นได้เองนะครับบางคนปฏิบัติช้าปฏิบัติเร็วบางคนก็เห็นได้เร็วบางคนก็เห็นช้าแม้กระทั่งการทำงานบางคนก็สำเร็จเร็วสำเร็จช้านะครับครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าข้อนี้จะคลายสงสัยนะครับเราก็ต้องไปถามนะครับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือแล้วก็ให้มีความเชื่อความศรัทธานะครับความลังเลสงสัยก็จะหมดไปนะครับหรือการทำงานเราลังเลสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับ เราก็นะครับจะสามารถไปถามคนที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเขาก็จะสามารถบอกเราได้ว่าเอ๊นะครับสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าเราทำไปแล้วมันมีปัญหาแบบนี้นะความสำเร็จเนี่ยต้องแก้ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้นะครับนี่นะครับก็คือนิวรณ์5นะครับก็คืออารมณ์ที่มันทำให้สมาธิเราไม่เจริญก้าวหน้า EP นี้อาจจะใช้เวลาถึง15นาทีนะครับแต่ว่าอยากเป็น EP ที่แบ่งปันนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งตัวโค้ชเองเนี่ยเวลานั่งสมาธิไปในช่วงแรกๆแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็รักษาศีลแล้วเราก็รักษาศีล5แล้วเราก็นั่งสมาธิทุกวันนะครับในช่วงหนึ่งแต่ทำไมในขนาดยิ่งนั่งไปนานๆแล้วความฟุ้งซ่านเนี่ย5อย่างมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกามฉันทะเอ้ยคิดถึงแฟนคิดถึงนู่นนี่นั่นหลงคิดถึงเขาหึงเขาห่วงเขาเอ้ยทำไมไม่ออกจากสมาธิสักทีบางทีไปแวบนะครับไปเห็นแฟนคนอื่นสวยก็มีนะ <laughs> นะครับหรือว่าเราหึงแฟนเราก็มีอะไรประมาณนี้เราก็ต้องมานั่งคิดนะครับดึงอารมณ์กลับมาที่ลมหัวใจก็เลยบอกว่าให้ปลงอสุภะนะครับเราให้คิดถึงศีลถึงธรรมแล้วก็มองว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเหี่ยวมีหย่อนมียานมีสูญเสียเสร็จแล้วเราก็จะคลายความกำหนัดกามฉันทะก็ลดลงเนาะต่อมาในเรื่องของความพยาบาทเอ๊ะคนนี้เราไม่เห็นไม่พออกพอใจเลยมันโกงเรานี่หว่ามันแกล้งเราทุกวิถีทางเลยเว้ยมันทำอย่างงู้นอย่างนี้อยากจะปืนยิงกระโดดต่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเคยเป็นนะแต่ก่อนเคยเป็นแต่ตอนหลังๆมาเอ๊ะทำเขาไปก็ไปติดคุกหรือเปล่าว่านะครับหรือว่าไปโกรธไปเกลียดงี้ก็ให้กฎหมายจัดการนี่ไหมหรือเราไม่ทำเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องตายธรรมชาติหรือคนอื่นก็ต้องเดี๋ยวคนอื่นก็ต้องทำเขาเองแล้วเผื่อเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็มองระลึกถึงความตายเดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ยไปก็ไม่รู้จะโกรธจะเกลียดเป็นทำไมให้มีเมตตานะครับเจริญเมตตาเข้าใจเขาถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เดินหนีซะนะครับไม่ไหวจริงๆก็ให้กฎหมายจัดการแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บอกตัวเองว่าความโกรธไม่ดีเลยความอาฆาตพยาบาทเนี่ยมันเราอาฆาตเขาเนี่ยมันก็เผาไฟเรานะครับเราไม่ชอบเขาก็อย่ายุ่งเขาแต่ถ้ามันหนักก็นะครับให้กฎหมายเป็นคนจัดการนะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจเมตตาอภัยให้เขาซะนะครับความพยาบาทนั้นมันก็หายไปต่อมาจิตท้อถอยเนี่ยบางคนไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับโอ้คนนั้นมีโน่นมีนี่ประสบความสำเร็จเอ๊ะทำไมเราไม่มีอย่างคนอื่นนี่ท้อแท้จิตใจนะครับก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าด้อยค่าตัวเองก็ให้มองนะครับให้มองเขาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อย่าไปทำผิดศีลผิดธรรมบางคนนะครับเข้าวัดเข้าวานะครับรักษาศีลทุกอย่างจะออกจากวัดมาผิดศีลอย่างเงี้ยนะครับไปโกงเขาบ้างไปผิดศีลผิดธรรมไปพูดปดไปอะไรอย่างเงี้ยออกมามันก็เป็นตาบาปครับเพราะว่าไปอาราธนาศีลอย่างดีนะครับบอกว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วก็ไปทำชั่วอย่างเงี้ยมันก็จิตใจก็หดหู่นะครับทางอาจารย์ก็บอกให้อาราธนาศีลใหม่แล้วก็เอาภัยให้ตัวเองนะครับแล้วก็ยกโทษตัวเองแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำดีใหม่หรือความง่วงเหงาหาวนอนนะครับแต่ง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยถ้ากินยาแล้วง่วงเนี่ยอันนี้แก้ไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าอรหันต์กินยาก็ต้องหลับนะครับแต่ถ้าเป็นปกตินะครับให้มองถึงบอกที่โค้ชบอกให้มีไฟ2ดวงนะครับมีความมืดมีความสว่างหรือเป็นร่มไม้เนี่ยให้คิดอยู่ตัวเองว่าไอ้ตัวเองอยู่ตรงกลางเป็นผู้รู้พอจะง่วงเนี่ยให้สังเกตที่ไฟสว่างตลอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวความมืดมันจะดับไปเองแม้กระทั่งการอ่านหนังสือหรือการเรียนรู้นะโค้ชก็ใช้เทคนิคนี้ นะครับต่อมาความฟุ้งซ่านรำคาญใจนะครับอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ยนะครับบางครั้งถ้าเราลังเลสงสัยหรือว่าฟุ้งซ่านอะไรเนี่ยเราก็เตรียมให้พร้อมก่อนทำสมาธิเลยหรือก่อนไปทำงานความรำคาญใจเวลาที่เราอยู่กับสถานการณ์เนี่ยที่มันไม่พออกพอใจเราก็หยิบมาเป็นการภาวนาเขาเรียกมาเป็นการเอามาเป็นการภาวนาไปเลยเสียงดังนู่นนี่นั่นนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้นะครับก็จะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญใจสุดท้ายคือความลังเลสงสัยนะครับถ้าเราเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในศาสนาของเราเนี่ยเราก็ถามครูบาอาจารย์ที่นับถือนะครับเราก็จะลดความลังเลสงสัยลงแล้วก็นะครับถ้าเผื่อเราอยากทำงานให้ประสบความสำเร็จว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันมีปัญหาเยอะจังทำไมเรายังทำงานไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถนะครับนำไปใช้ในการทำให้นิวรณ์5หรือว่าอารมณ์ทั้ง5นี้ลดลงนะครับโค้ชจะบอกนะครับว่านิวรณ์5เนี่ยมันจะเกิดมันจะยิ่งละเอียดขึ้นหลังจากที่เราทำสมาธิจากประสบการณ์ตรงโค้ชเลยนะครับพอเขาเลยบอกว่าถ้าเราขจัดเรื่องพวกนี้ได้นะต่อให้เราไปวัด ไปปฏิบัติธรรมนะแล้วไม่ได้ฝึกพอออกมาในสังคมภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเห็นความสวยๆงามๆความหลงนะครับความพยาบาทจิตใจท้อถอยความน่วงหนาวหาวนอนนะครับความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หรือว่าความลังเลสงสัยพวกนี้มันก็เป็นเหตุนะครับที่ทำให้ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าเพราะว่าระหว่างทางอ่ะเรามัวแต่เอาเวลาไปหลงสาวหลงหนุ่มไปหึงไปหวงไปติดในรูปเอาเวลาแต่ไปโกรธเอาไปอาฆาตเอาเวลาแต่ไปท้อถอยขี้เกียจง่วงหนาวหาวนอนเอาเวลาไปฟุ้งซ่านรำคาญใจไปลังเลสงสัยเนี่ยมันเสียเวลาพอมันเสียเวลาแล้วก็ทำให้ความสำเร็จเราไม่ถึงสักทีแปลว่าไอ้เจ้านิวรณ์5เนี่ยมันไม่ได้เป็นธรรมที่ทำให้เราขัดขวางแค่สมาธินะครับแต่มันเป็นตัวขัดขวางชีวิตด้วยโค้ชเนี่ยในมุมโค้ชการทำการสมาธิเหมือนเป็นการฝึกรบก็คือการมีสงครามในใจเราเนี่ยถ้าเราฝึกใจแข็งแกร่งแล้วออกนอกสนามรบคือออกนอกสมาธิไปนะมันก็ไปเจอไอ้เจ้านิวรณ์5เนี่ยใครเคยเป็นไหมอยู่ดีก็นั่งเอ้แฟนเราจะไปอยู่กับใครไหมนู่นนี่นั่นเขาจะรักเราไหมทำอย่างงู้นอย่างนี้บางทีไปหึงไปหวงต่างๆนานาบางคนก็พยาบาทอยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขานะครับบางคนก็รู้สึกหดหู่ง่วงหนาวหาวนอนขี้เกียจมีข้ออ้างตลอดบางคนฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่ชอบไปหมดเจออะไรก็ไม่ดีเจอนี่ก็ระแวงสงสัยฉันทำไม่ทำลังเลนั่นแหละนะครับแล้วก็ลังเลในความสำเร็จลังเลในศาสนาของตัวเองเนี่ยมันเป็นเครื่องทำให้เราเนี่ยชีวิตเราถอยหลังนะครับแปลว่าใน EP นี้นะครับเขาเรียกว่า5อารมณ์เนี่ยนะครับวิธีการและให้เรารู้เท่าทัน5อารมณ์นะครับที่ทำให้เราเนี่ยทำสมาธิไม่เจริญแล้วก้าวหน้าชีวิตไม่เจริญก็คือนิวรณ์5กับสมาธิเปลี่ยนชีวิตนะครับรู้เท่าทัน5อารมณ์นี้ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแล้วพบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ แล้วถ้าเผื่อใครเห็นว่า EP นะครับกับสมาธิเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 227 นี้นะครับการกำจัดอารมณ์ทั้ง 5 นี้นะครับดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้กับโค้ชด้วยนะครับถ้าเผื่อนะครับมีอะไรอยากให้พูดเรื่องอะไรก็มานะครับเพื่อจะได้แบ่งปันเพื่อนๆเนาะนะครับบางคนอาจจะมีปัญหาอย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวโค้ชเค้กก็จะมีคลิปดีๆมาในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ